Morning when the sun starts to rise, so mama, don't stress your mind.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไหมฝันเลขสวยรวยโชคค่ะ
สวัสดีค่ะ ไอไหมฝันนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีอัพคลิปลง YouTube ค่ะ เข้าไปที่แกลเลอรี่นะคะ กดเลยค่ะ เลือกวิดีโอที่เราจะอัพลง YouTube นะคะ กดค่ะ แบ่งปันค่ะ กดเลยค่ะ กดตรง YouTube นะคะ แล้วก็ตั้งชื่อเรื่องค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ไปเพิ่มคำอธิบายค่ะ ลูกศรออกไปนะคะ แล้วก็ไปกดตรงส่วนตัวที่เป็นรูปกุญแจนะคะ เราสามารถตั้งเป็นสาธารณะหรือว่าส่วนตัวก็ได้ค่ะ แต่นี่เราจะทำเป็นสาธารณะนะคะ เราก็กดสาธารณะเลยค่ะ กดให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ เสร็จแล้วก็สามารถตั้งเวลาที่จะโพสต์ได้เลยค่ะ เราก็เลือกวันเวลาได้ว่าเราจะโพสต์วันไหนเวลาเท่าไหร่ค่ะ กดตกลง ถ้าเราเลือกวันได้แล้วเราก็กดตกลงนะคะ แล้วก็เลือกเวลาที่เราจะโพสต์ค่ะ เสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ กดลูกศรออกไปนะคะ แล้วก็เพิ่มลงในเพลย์ลิสต์ค่ะ เราสามารถสร้างเพลย์ลิสต์ได้นะคะ เพราะว่าเวลาเข้าดูเราจะได้หาดูได้ง่ายๆ จะได้เป็นสัดส่วนค่ะ เราก็เลือกนะคะว่าวิดีโอของเราเราจะให้อยู่ในเพลย์ลิสต์อะไรนะคะ ก็กดได้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กดเสร็จสิ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วกดอัปโหลดตรงสีน้ำเงินข้างบนขวาสุดนะคะ กดเลยค่ะ รออัปโหลดนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็รอประมาณ 1-2 นาทีนะคะ แล้วเราก็จะมาเพิ่มแท็กใส่หน้าปกค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มแท็กค่ะ เพื่อให้คนค้นหาเจอเราง่ายขึ้นนะคะ กดตรงจุดวงกลม 3 จุดขวามือค่ะ ตรงวิดีโอที่เราจะแก้ไขนะคะ กดเลยค่ะ กดแก้ไขค่ะ แล้วก็เลื่อนไปเพิ่มแท็กค่ะ ทีนี้เราก็เพิ่มแท็กได้เลยนะคะ ว่าเราจะเพิ่มอะไรลงไปบ้าง เสร็จแล้วกด Enter นะคะ ตรงลูกศรข้างล่างสุดขวามือค่ะ แล้วเราก็เพิ่มไปอีกเรื่อยๆนะคะ จนกว่าเราจะพอใจค่ะ เมื่อเราเพิ่มแท็กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดบันทึกได้เลยค่ะ ตรงสีน้ำเงินข้างบนขวามือสุดนะคะ กดเลยค่ะ เสร็จแล้วก็ไปกดตรงจุด3จุดข้างบนขวามืออีกนะคะ เพื่อที่เราจะใส่หน้าปก YouTube ค่ะ กดเลยค่ะ กดตรงแก้ไขการตั้งค่าขั้นสูงในสตูดิโอนะคะ กดเลยค่ะ กดตรงลูกศรชี้ลงซ้ายมือนะคะ กดค่ะ กดตรงภาพขยายย่อที่กำหนดเองค่ะ กดค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเลือกหน้าปก YouTube ที่เราทำไว้นะคะ กดเลยค่ะ กดเลือกข้างบนค่ะ กดบันทึกค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้เราก็ออกมาดูตรงหน้า YouTube เราที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
จบแล้วนะคะ ถ้าใครชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
My ABCs with the YZ. I paint with different colors and never in the lines. There isn't any other. I am the prototype. Tick tock.